ตามกันต่อครับตี๋เล็กสายมันครับผม อยู่กับทีมงานช่อมะลิ คลิปที่แล้วดูที่ บ่อดินไปแล้วครับ คลิปนี้มาดูที่เทดินนะครับ กว้างขวางเลยครับ ง่ายๆสบายๆเลยครับ เปิดหัวที่ตัวแรงคันนี้ครับ มิตซูบิชิ เทเป็นแถวห่างๆครับ ไม่อาจกอง เพราะว่าดินชั้นล่างเนี่ยเป็นดินขุดสระ ชั้นนี้เอาหน้าดินมาใส่ครับ หน้าดินก็จะเป็นดินทรายครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียว เรียบร้อยครับ คันแรกผ่านไป คันที่สองเข้ามาแล้วครับเมกา เทไว้ให้รถไถมาทำหน้าที่ต่อไปครับ หล่อๆเรียบๆครับเมก้า ตอนเดียว เรียบร้อยครับ
ภาพถ่ายอะไร
ฮะ
ภาพถ่าย
ภาพถ่าย จะให้ถ่ายภาพบ่
ฮะ
จะให้ถ่ายภาพบ่
เดี๋ยวส่งให้กับพี่ยาเด้อ ถ่ายนี่ถ่ายนี่
ได้
นี่นะ
เอาหนึ่งสอง โอเค
ครับส่งให้พี่ยาเด้อ
จัดไปหนึ่งภาพครับ ภาพพร้อมวิดีโอมาในเวลาเดียวกัน นะครับ ไปแล้ว คันที่สามครับโอ้ไปนู่นแล้ว คันที่สามนี่ไม่ได้เข้ามานี่ครับ ไปเทในสวน นะครับไปถอยเข้าสวนฝั่งนู้นครับ คันที่สี่ครับผม เข้าไปแล้วครับ เทกันสบายๆครับ ที่เทกว้างๆ สมองเงิน น้องธรรมะ โอ้โหชื่อน่ารักมาก ชื่อนี่อยู่ในศีลกินเจครับน้องธรรมะ โอ้โห ตบท้ายเน้นๆไป 3-4 ดอก น้องธรรมะทีมงานช่อมะลิ นะครับผม เรียบร้อยครับ ก็มีเทอยู่ข้างในบ้างครับเสียยะเทอยู่ข้างใน นะครับ ยังไม่ออกมา มาแล้วครับพระเอกของเราครับ เรียบร้อย ดินจะหมดแล้วเทรลเลอร์มารับแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
โอเคถ้ากลับบ้านก็ไปเจอกันที่บ้าน
ไปเล่นอยู่บ้านบ้างเด้อเดี๋ยวจะเข้าไปบ้านยางนะ
โอเค ไปเดี๋ยวเจอกัน
หาพี่เยาหาเจอ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัย
เหมือนกัน
ส่งไปแล้วให้แล้ว
ฮะ
ไปให้แล้ว
ส่งไปแล้วบ่โอเค วันนี้ ทะเบียนรถเสียยะออกด้วย หวังว่าจะโช
ออกแต่วันที่1แล้วเนี่ย
คดี ก่อนอะไรนะ
ก่อนสงกรานต์หรอ
ก่อนสงกรานต์
ออกแต่วันที่1แล้วเพิ่งได้
นี่เลขสวยด้วยครับ เลขท้าย3ตัวอย่าลืมไปซื้อนะครับ185
ครับผม
ไปแล้วบ๊ายบาย ต้องจากลาทีมงานแล้วครับเดี๋ยวจะไปต่อนะครับ ไปหาพระเอกกับนางเอกกันหน่อยครับ หลายคน เรียกร้องมานะครับ FC บอกว่าเมื่อไหร่จะไปหาสักทีเมื่อไหร่จะได้คิว ตอนนี้ได้คิวแล้วครับ เราอยู่ใกล้แล้วอำเภอลำดวน แล้วก็ ปราสาท นะครับอยู่ติดกันเลย ไปแล้วไปเจอกันใหม่ครับ ที่ไหนนั้น ตามไปเลย นะครับผม ส่วนยายวุ้นผมไม่ยอมลงรถเลยยายวุ้น เป็นยังไงบ้างคุณยาย ฮะ ดูครับดูนะฮะครับ มึก